ขอบคุณนะจ๊ะ อ่ะชิมก่อนจ้ะ ได้ไหม
ได้ได้
หอยแครงเนาะ หอยแครงปูม้านะ
แล้วกุ้งสดนะ
หอยแครงปูม้ากุ้งสดสามอย่างนะโอเค
เขาก็ทำได้มืดๆแต่นะ ไฟในตัวยังมีอยู่ ไฟในตัวก็ยังมี
นี่ขนาดเห็นไหมบอกแล้ว ทุกทุกตัวเลยจริงๆนะ
อืมเลือกเก่ง
แล้วนี่ตัวผู้เนื้อก็แบบแน่นนะ
งั้นตัวผู้นะ
ใช่ สองร้อย สองร้อย ก็จะทำป้ายราคาอยู่นะยังไม่มีเวลา
ที่ไหนครับ
สองร้อยบาทจ้ะ จะให้ปูม้าถ้ากี่อย่างแล้วแต่ถ้าใส่ปากปูม้าคือให้สองตัว ยกเว้นยำรวมทะเลชุดใหญ่คือจะให้ปูม้าตัวใหญ่ตัวนึง
โอเคครับ
ค่ะวันนี้เรามาในเขียวแบบเขียวแม่แม่นีมรกต
<laughs>
<laughs>
เขียนแม่มณีมรกต ตอบคอมเมนต์มั่งตอบคอมเมนต์มั่ง
ค่ะสวัสดีจ้ะ ขอบคุณนะจ๊ะ
วันนี้ซื้อไปแซ่บนัวมากอ่ะ
แซ่บนัวไหม <laughs> อร่อยใช่ไหมแต่เผ็ดใช่ไหมพี่หลังถ้าถ้าไม่เผ็ดมากก็คือเอาเผ็ดน้อยกว่าปกติอย่างเงี้ยได้
อ๋อ แต่เผ็ดนี่ปกติอยู่แล้วใช่ไหม
ถ้าเผ็ดนี่ก็คือ
ปกติ
ปกติถ้าก็คือกลางๆแต่ส่วนมากแต่น่าจะค่อนข้างเผ็ด
แบบแซ่บ
<laughs> ขอบคุณจ้า เผ็ดปกติแล้วถ้าไม่ปกติอ่ะก็คือปกติ อืมงง ไม่ใส่ใส่แต่เดียวนะแป้น ไม่ใส่ใส่เดียวมา ฮะ พี่จะเออพี่ไม่เอาไม่เอาหอยนางรมใช่ไหมไม่เอาหอยนางรมเดี๋ยวหนูใส่อันนี้ไปแทนนะก็คือทดแทนกันไปโอเค ชิมก่อนจ้ะ ชิมก่อน ชิมก่อนชิมก่อนอ่ะรสชาติอะไรเพิ่มบอกได้เลย
มานี่ก็ไม่ได้เอาถุงมาหน้าไปพ่อก็ได้
เอาอะไรเพิ่มเปรี้ยวหวานเค็มเผ็ด
ก็ไม่มี
ได้เนาะ
สาวยาก ดังก็แบบ ดังอะไร
ใช่
ฝากฝากมา ฝากมา ฝาก ฝาก
อันนี้เด็กถุงใช่ป่ะ เด็กถุงใช่ป่ะเนี่ย สองถุงอะ เนี่ย ก็ นี่นี่นี่เนี่ยไข่เนี่ย
ใครเออ
มันจะอยู่เออ พอดีอ้าว พี่สาวนี่เอง พี่อ๊อฟเปลี่ยนน้ำหน่อย เปลี่ยนน้ำ มา สิบของ พี่ปะโอเคหอยแครงรายได้เผ็ดกลางหอยนางรมรายได้เผ็ดกลาง สวัสดีจ้าแค่รายการก่อนนะจ้า รอแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งไม่นานจ้า สวัสดีค่ะ อ่ะพี่จ๋าไม่เอา ชิมก่อน ขอบคุณนะคะ ได้ไหม เอาอะไรเพิ่มไหม ได้จ้ะ รอแป๊บนึงนะ
มาลาได้
ไปไหนมาออฟ
เพิ่งเลิกงาน
อืมเลิกดึกเหมือนกันเนาะ
ไม่ปกติเลิกห้าโมงแล้วแหละแต่นี่มีลูกค้ารอหลายคัน
อ่ะอีกทีนึงจ้ะ ขึ้นช้อนด้านข้างได้เลยนะ
นี่เลย
จ้าจ้า ได้ไหม อ้าวสวัสดีค่ะ
นึกว่าจำไม่ได้
จำได้สิทำไมจะจำไม่ได้ล่ะ สิบเอ็ดจ้ะหมูยอปลากรอบปลาร้าได้เผ็ดไหม
เอากลาง อ๋อเด็กคนนี้มากินประจำ
กลางพอเนาะ
อืมเดี๋ยวหลาน
หัวใช่ไหม
เดี๋ยวหลานกิน
หลานกินใช่ป่ะ
อืม กินของมันประจำ
มันแล้วกินยังไงไม่ใส่กุ้งไม่ใส่ปลา
ข้าวโพด
เอาข้าวโพดอยากข้าวโพด
อ่ะออฟ
พอแล้ว
ได้ไหม
พอแล้วพอแล้ว
หิวอะไรทั้งนั้นนะแม่ หิวเหรอ หิวก็กิน
ปลาร้าได้
ขอบคุณนะจ๊ะขอบคุณนะคะ ออฟนี่ข้าวโพดข้าวโพดมะม่วงนะออฟนะ นี่หมูยอประกอบ สิบสองจ้า ขอบ กุ้งไม่ล้าหนึ่งปูม้าร้าหนึ่ง กุ้งไม่ล้าเผ็ดไหม
ไม่ต้องเผ็ดมาก
เผ็ดไม่ต้องถึงปกติเนาะ อ่ะชิมก่อนเอง ได้ไหมทิ้งซ้อนด้านหน้าเลยค่ะ ได้ไหม
ได้จ้ะ อยากกินพัดลมสักสองนาที
อันนี้ก็เผ็ดเผ็ดแบบเมื่อกี้นะ
ของน้องอย่างของดื้ออันนั้นของอะไรของแม่เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวใส่นี่อ่ะ
กินไปเลย
กิ๊บแป๊บนึงนะกิ๊บแป๊บนึงนะ
นี่ร้านนี้เงียบ
นี่ลงมาเที่ยวอ่ะกลับบ้านเหรอเที่ยวบ้าน
เดี๋ยวจ้า
แม่บอกว่าแม่ไม่กินของดิบ
สองชุด ทำไม
อร่อยจะตายแม่
อร่อยจะตาย อร่อย
ป้าแม่ไม่กินของ
ลองลองลองแล้วเดี๋ยวติดติดใจจริงๆนะ
ปลาเลยยังไม่เอาเลยยังต้องล้างกระเป๋า
คนกินไม่เป็นก็ไม่อร่อยนะ ถ้าคนกินเป็นต้องเท่าไหร่ก็ไม่พอ
คือหนูรับผิดชอบเองคือหนูรับผิดชอบกินสองถุงเลยใช่ไหม
อะไรโอ้ยอยากกินมาเอเพชรซื้อไปไม่เอากลับบ้าน
เห็นไหม เฮ้ ไข่อีกแล้วอ่ะ
ลืมไป
สวัสดีจ้าแวะก่อนได้เขียนรายการก่อนนะจ้า ห้ามเดินเลยนะต้องแวะนะ
ยี่สิบยี่สิบไม่ได้ของ เออจ่ายไปแล้วแหละ ยังไงก็ต้องจ่าย
ผมไม่เอาอ่ะ ไม่เอาใช่ไหม <laughs> ไม่เอาเอาอีก
แม่ไม่กิน ไม่กินของดิบ
แม่ไม่กินของดิบ ไข่ฉ่ำมากเลยอ่ะ โอ้ตัวไม่ใหญ่มากน้อยสามตัว
อ๋อต้องต้องฝนตกยังตกแรง
อืมเห็นไหมไข่อีกแล้ว
เขียนเลยค่ะ อะไรแรก แค่กินน้ำก็อร่อยแล้ว
อ่ะ ของกิ๊กสิบสามใช่ไหมจ๊ะ ประกอบเหรอไม่ล้าเผ็ดไหม
ไม่ละ
ไม่ไม่เผ็ด
ตามใจพี่เลย
ไอ้เผ็ดนะถ้าเจ๊ใส่เจ๊ใส่แต่เจ๊ไม่กินเผ็ด
เจ๊เจ๊ไปไหนวะ เอากลางๆก็ได้จ้ะ
ได้จ้ะ ประกอบก็ไม่ได้เผ็ดซอส ขอบคุณนะจ๊ะ
ปลาร้าได้ไหม
อืมกิ๊กอะต้องลองต้องลองต้องลอง เป็นไง ได้ไหมโอเคแล้วเนาะ โอเคแล้วใช่ไหม
โอเคค่ะ
นี่กลับมากี่วันนะ
สองวันพรุ่งนี้ก็กลับกลับมา
หรอ
อ๋อ
สิบสี่ไปไปเองจ้ะ
ใช่
ใช่ค่ะ กุ้ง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 หัวกุ้งกุ้งสดกุ้งสดหอยแกงร้านได้เผ็ดไหม เผ็ดได้เผ็ดได้ใช่ไหมขอย้ำว่าเผ็ดได้ใช่ไหมโอเค ขอบคุณนะจ๊ะกิ๊ก กิ๊กเอาประกอบแจ้งเอาประกอบให้กิ๊กไปค่ะ
เอามองนี่มันเห็นแสงไฟ
หั่นแล้ว ขอบคุณนะจ๊ะ อ่ะ ชิมก่อนต้องชิมมันต้องชิมนะ ทิ้งด้านข้างเลยเต็งเอาอะไรเพิ่มด้านข้างด้านล่าง ได้ไหมได้เนาะไม่ได้ก็ต้องได้แหละ
ยำข้าวโพดให้น้องเซเว่นด้วย
น้องเซเว่นไม่กินปลาร้า
ข้าวโพดแดงๆอ่ะ
ยำข้าวโพดนะแยกนะ
ทุกครั้งเลย
แม่ใส่น้ำเชื่อมหน่อยแม่ น้ำเชื่อม
มันบ่นจะกินกันจนลูกสาวกลับไปแล้วไม่ได้กิน
เขายำเลยว่าใส่แยก อืม อร่อย อืมอร่อยอ่ะ สวัสดีสวัสดีสวีดัส ชัดชัดชา ชัดชัดชา สวัสดีครับพี่เบียร์ อย่ามาบอกกัน
ขอบคุณที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel นะครับร้านป้ากบยำสามแซ่บครับ เมืองประจวบนะฮะ ยำปูม้ายำหอยแครงยำกุ้งสด
ขอบคุณค่ะ
มีหลากหลายครับที่นี่ครับ
ขออนุญาตเคลียร์ชำระพื้นที่ก่อน
รอ เพื่อนๆอยู่นะฮะที่ประจวบคีรีขันธ์นะ สวัสดีครับ